โรคเส้นเลือดตีบในสมองไม่ใช่โรค ฮิตที่ใครๆสมควรจะเป็นนะ เป็นโรคที่ทรมานมากๆนะคะทุกคน การที่เราใช้ชีวิตปกติ แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของเราใช้งานไม่ได้ ครูจะบอกว่ามันทรมานมากๆกับการเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง พี่เอายามาให้หน่อย วันแรกที่ครูเป็นคือวันที่10เดือนที่แล้ว10อะไรนะพี่
มิถุนา
10 มิถุนาครูเป็นวันที่10 มิถุนา ครูเข้าห้อง ICU เพื่อผ่าตัดขยายลิ่มเลือด ก็คือเอาขดลวดเข้าไปไว้ในสมอง ก็คือเส้นเลือดของเรามันตันใช่ไหม ต้องเอาขดลวดเข้าไปใส่เหมือนท่อเข้าไปใส่ไว้ ให้เลือดมันโฟลว์ให้เลือดมันผ่านไปได้อย่างเงี้ย ครูผ่าที่ข้อมือ แล้วเขาก็ใช้เทคโนโลยี ในการใช้สายแสงดันเลือดให้ขดลวดนั้นเดินไปตามแขนของครูเพื่อให้ไปหยุดอยู่ในสมองของครู หลังจากฟื้นขึ้นมานะคะ ร่างกายครูก็ไม่ปกติแล้ว ใช้ฝั่งซ้ายไม่ได้แล้ว ยิ้มก็เบี้ยว ยักคิ้วไม่ได้ หลับตาข้างซ้าย ก็คือข้างซ้ายทั้งซีกเนี่ย สมองฝั่งขวามันสั่งงานข้างซ้ายเนาะ มันก็ใช้งานไม่ได้เนาะ ทีแรกครูก็ไม่มีความหวังกับหมอที่รักษาครูที่โรงพยาบาล ล้านนาเลยนะ ไม่รู้ที่คำพูดคำจาวิธีการรักษาของเขาอะครูไม่มั่นใจเลยว่าครูจะหาย ครูไม่มีความหวังเลย จนครูมาเจอรายการคนป่วยยิ้มได้ เขามีผลิตภัณฑ์ เอโดซีตัวนี้ขึ้นมา มีรีวิวสินค้าผู้ป่วยที่ป่วยหนักกว่าครู เคสหนักๆทั้งนั้นเลย แล้วเขาทานแล้วหาย มันเลยทำให้ครูมีความหวังว่าวันที่19เดือนเนี้ย ครูจะต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่งครูอยากรู้เหมือนกันว่าร่างกายของครูจะดีขึ้นแค่ไหน อย่าเป็นเลยค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดแตกเลยนะ ทานเอโดซีป้องกันไว้ก่อนเถอะค่ะ ด้วยความรักและห่วงใยจริงๆ ครูสัมผัสมาแล้วว่ามันไม่มีความสุขเลย มันทรมานมากๆกับโรคนี้ คุณคิดดูนะ แค่คุณคันอ่ะ คุณยกแขนข้างซ้ายของคุณอ่ะ มาเกาฝั่งขวาไม่ได้ ถ้าคุณผมยาวคุณก็มัดผมอ่ะ คุณไม่สามารถเอาแขนข้างซ้ายมาช่วยมัดได้คุณคิดง่ายๆดูสิว่ามันทรมานแค่ไหน แล้วมันจะลำบากคนที่ดูแลเรารอบตัวด้วยนะ ครูอยากให้ทุกคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แชร์ไปเยอะๆค่ะ แชร์คลิปไปเยอะๆ ให้ผู้ป่วยติดเตียงจะได้หายได้บุญด้วยนะ ถ้าเขาทานแล้วเขาหาย เขาช่วยเหลือตัวเองได้ เขาก็ไม่ทรมานกับโรคที่เขาเป็น ถ้าอะไรดีแล้วมีคนทานแล้วหายอ่ะ เรายิ่งแชร์ และยิ่งช่วยก็ยิ่งได้บุญร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเช่นกันที่ช่วยลงถังสมทบทุนโอนเงินมาซื้อให้ครูทาน ลำพังตัวครูก็ไม่มีตอนเนี้ย บริษัทเอโดซีอ่ะ เขาก็ได้ช่วยเหลือมา เป็นสปอนเซอร์ ให้ทานเดือนละ6กล่อง ฟรีนะคะ กราบขอบพระคุณบริษัทเอโดซีด้วยครูตั้งปณิธานเลยถ้าครูเดินได้เมื่อไหร่หายดีเมื่อไหร่ครูก็จะทานผลิตภัณฑ์ของเขาไปเรื่อยๆเพื่อให้เซลล์ของครูยังคงแข็งแรงปลอดภัย และมีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นในร่างกายทุกวันเพราะครูคงไม่สามารถนอนช่วง 4 ทุ่มถึงตี 4ได้ ออกกำลังกายทานอาหารครบ5หมู่เนี่ยน่าจะทำได้ยากเพราะฉะนั้นครูอยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง ให้มากๆนะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามผ่านครูโดยตรงได้นะจะได้ไม่เจอของปลอม ทักไลน์แอดหน้าช่องได้เลยหรือทักข้อความ TikTok ก็ได้ เอดูซีนะคะผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูเซลล์ที่ตายแล้ว ให้กลับมาใช้งานได้ เขาจะฟื้นฟูเซลล์ร่างกายเรามีเซลล์ที่เราใช้งานมันทุกวันถูกไหม มันก็จะมีเสื่อมสภาพไปตามสภาพอายุขัยของเราอ่ะ ตัวนี้มันจะไปฟื้นฟูตัวที่เสียให้กลับมาใช้งานได้ให้เพียงพอกับร่างกาย แล้วจะทำให้เลือดและก็ออกซิเจนในตัวเรามันโฟ เส้นเลือดในสมองก็จะทำให้ดีขึ้น อาการวันแรกที่ครูเป็นนะ ครูก็นอนอยู่นี่แหละแล้วอยู่ๆแม่มาปลุกแล้วครูตกใจตื่นครูเป็นเด็กที่ตกใจตื่นไม่ได้เวลาตกใจตื่นแล้วจะปวดหัว ครูก็ปวดหัวแล้วก็โวยวายแม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ความดันขึ้น โวยวายโวยวายโวยวายเสร็จแล้วก็ลิ้นเริ่มพูดไม่ได้ ก็เลย ดื่มกาแฟเข้าไปแล้วกาแฟก็รั่วออกจากปากฝั่งซ้าย ครูก็เลยเริ่มรู้สึกว่าร่างกายผิดปกติจะมัดผมมัดผมไม่ได้แขนข้างซ้ายยกไม่ขึ้น ก็เลยต้องเรียกฉุกเฉินพาไปส่งโรงพยาบาลสันกำแพงพอไปถึงโรงพยาบาลสันกำแพงเขาไม่ทำอะไรสักอย่างนอกจากเติมน้ำเกลือ แล้วก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลลานนาให้ลานนาเอารถมารับครูไปอีกทีหนึ่ง มันเลยช้า ไปถึงโรงพยาบาลช้า ในการใส่ขดลวดเข้าไปในสมอง ถ้าโรงพยาบาลสันกำแพงมันทำอะไรมากกว่านั้นครูอาจจะไม่เป็นหนักขนาดนี้แต่ครูเชื่อว่าสินค้าเอนโดซีจะทำให้ครูดีขึ้นเพราะแพทย์ที่แนะนำให้ทานเนี่ย อาจารย์ที่แนะนำให้ครูทานเนี่ยเขาบอกว่าประมาณเดือนหน้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากขึ้นช่วงนี้ต้องอดทนทานไปก่อน ใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเพราะเราเป็นที่สมองเนาะ ฝากคลิปนี้ฝากทุกคนแชร์คลิปนี้ไปถึงผู้ป่วยหลายๆท่านที่กำลังท้อแท้อยู่ด้วยนะคะ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่กำลังต่อสู้กับโรคนี้ ยังมีคนอีกเป็นร้อยคนพันคนที่ต่อสู้กับโรคนี้ เขาก็อดทนเหมือนคุณนั่นแหละ รอวันที่จะหายเหมือนกัน ตัวครูเองก็รออดทนที่จะรอวันที่หาย แม้บางวันมันมีบางอย่างไม่เป็นใจ มันก็ต้องอดทนอย่างเดียวอะ ลองเปิดใจทานดูนะคะ เพื่อสุขภาพของคุณ เพื่อชีวิตคุณ เพื่อครอบครัวคุณ เพื่อคนที่คุณรัก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่าน ID Line ใต้ช่องนะคะ ใต้โปรไฟล์ช่องครูทิ้งข้อมูลไว้ให้แล้ว